สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะพี่มีอะไรจะมาบอกพี่เนี่ย ไปเจอโปรแกรมแฮกเพชรของยูโดมานั่นเองนะครับ พี่เนี่ยจะมาแจกให้เพื่อนๆนะ ใครที่อยากจะรวยแต่เพื่อนๆก็ดูคลิปพี่ให้จบนะ ก่อนอื่นมาดูพี่เล่นไก่ๆโชว์เพื่อนๆก่อนนะครับ เพื่อนๆเนี่ยชอบอยากได้แต่เพชรอะไรอย่างเงี้ย ดูคลิปเสร็จแล้วเอาโปรไปเพื่อนๆก็ออกเลย เพื่อนๆไม่สนใจคลิปผมเลยเหรอครับ ผมเลยจะมาทำให้คลิปเนี่ยมันยาว <laughs> ทำคลิปยาวเพื่อนๆก็ต้องดูให้จบ ถ้าดูไม่จบเนี่ยทำไม่เป็นที่ไม่รับผิดชอบนะ โอ้คนลงเป็นหมื่น ตายทิ่มเฉยๆหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเจอจุดแดงๆแถวๆนี้นะครับ ข้างหลังยิงกันช่างเขาเราฟาร์มก่อน เอ้ยนี่ไง ลง ต่อหน้า ต่อหน้าต่อตา <laughs> ลงต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ เดี๋ยวขอฟาร์มของกันหน่อยละกันนะ ฟาร์มของหน่อยละกันอุ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังยิงกัน อยู่ตรงไหนนะ นี่ไง เสร็จแล้ว คำ อุ้ย พันยา พายันพันยา เราจะต้องอ้อมมานะครับไม่ใช่เหรอวะอุ้ยนั่นไงนั่นไงเพื่อนๆ แลนใส่อย่าไปยานอย่าไปยาน ได้ SVD มาทีเรียบร้อย พี่จะเปิดโหมดก๊อตให้เพื่อนๆเบิ่งนะ <laughs> พูดยังก็เล่นเก่งเฮ้ย อ๋อหลอนไปเอง <laughs> เสียใจเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง ตายทิม เขายืนยิงกับใครวะ เราอย่าเอามาเถียงกันนะครับ เรื่องไอ้อัดหัวอัดตัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากอัดหัวไปบอก จีเอ็ม เอาตัวออกไปเลย เถียงกันนัก ให้เหลือแต่หัว วิ่งไปวิ่งมา อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เจ็บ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  หัวแตก เฮ้ย บอทหรือเปล่า เขายืนยิงกันอยู่เพื่อนๆ อยู่ตรงไหนเนอะเฮ้ยนั่นไง โอ้ย เมาหลอนเพื่อนๆ ตายก่อนซะนอกกู <laughs> บ้าไปแล้ว เป็นไก่ไปเลยนะครับ จังหวะเมาหลอนเนี่ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ว่าจะงัดสักหน่อยงัดไม่ติด อุ้ยอุ้ยคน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  คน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  บอทอีกแล้ว หมมันเลยเหลือ5คน5คนอย่าส่งบอทมานะอุ้ย น่าจะไม่ใช่บอทแล้วเพื่อน อุ้ยมีการกลางไอวอ จะบอทได้ยังไงกลางไอวอขนาดนี้ ฮัน เอ้าหายเหวอแดก <laughs> ไปดีกว่าขึ้นรถขึ้นรถไป เดี๋ยวขอฟาร์มของหน่อยแล้วกัน ไม่มีอะไรเฮ้ยเอ้า ว้าว มาเด้ก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮุกฮุกเงี้ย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  ก็มาดิฮุกฮุกเงี้ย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  ก็มาดิฮุกฮุก ไหนขอไอวอหน่อยไอวอผมหมดนายมีไอวอให้ผมหรือเปล่าโอ้มีอยู่ น้อยหนึ่ง ไปตอนนี้เหลือ3ไปใส่เบิดแล้ว เฮ้ย ยังไงมันก็ต้องวิ่งมาหาเรานะครับเพื่อนๆวงบีบมาหาเราเราได้เปรียบได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่แล่นมาสิแล่นมาสิฮุกฮุก เงี้ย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  เงี้ยเงี้ยเงี้ยเอ้าเอาอีกแล้วเหวออีกแล้วไปใส่อีกแล้ว เอ้ย อ้อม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 เพื่อนๆอ้อม ถือปืนวิ่งเคยเห็นไหม สเต็ปไก่ถือปืนวิ่ง อุ้ยอยู่นู่น ผมจะโดนยิงแสกหน้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ต้องอ้อมไปดักทางนู่น <laughs> เอ้ยไอ้ เหลืออีกคนนึงอยู่ข้างบน มาเลยคำมีปืนระเบิดหรือเปล่าขอหน่อย M79 นี่แหละ ของชอบ อ้าว ไม่ใช่แล้ววะ <laughs> ไม่เห็นพี่ซ่อนตัวเก่งพี่บอกแล้ว <laughs> อ่ะมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยก็ได้ไปเจอโปรของยูโดแฮกเกอร์ยูโดเขาได้ซ่อนไฟล์แฮกเพชรไว้เนี่ย พี่เนี่ยก็ไปเงาะแงะออกมานี่ระดับพี่โบร Who am I แล้วเนี่ยเก่งอยู่แล้ว <laughs> โอเคหน้าตาของโปรแกรม HACKUDO เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ โคตรเท่นะครับเขาจะ fix ค่ามาให้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ระบบนี้สุดจัดเลยอ่ะเพื่อนๆแต่มันอาจจะแฮ็กได้น้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรขอแค่แฮ็กได้เนี่ยก็ถือว่าเราเฟี้ยวไปแล้วนี่ครับเพื่อนๆนี่ โดยโปรแกรมนี้นะมันจะแฮ็กเพชรได้อย่างเดียวนะเขา fix ค่าได้จอยกับเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนนะโปรนี้ จีเอ็ม ยังแก้ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าไปบอกใครรู้แค่ช่องเรานี่ครับ <laughs> โอเคครับวิธีเข้าใช้งานนะเพื่อนๆก็เข้ามาที่ตัวละครเราเลยนะแล้วก็ก๊อปเอา use ID ของเราเนี่ยมาวางไว้เลยนะครับ วางเสร็จแล้วนี่ครับเพื่อนๆก็กดล็อกได้เลยนะครับเพื่อนๆพอล็อกเสร็จแล้วนะมันก็จะโหลดเริ่ม run นะครับให้กับเรากำลังรอมัน run อยู่นะใจเย็นๆมีของดีเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับเป็นของ HACKUDO นะไม่เกี่ยวกับของพี่นะ โอเค ก็คือ run เสร็จแล้วนะ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เครื่องหมายถูกติ้งขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นนะ แค่เพื่อนๆเนี่ยกด confirm นะครับป้าบเขาให้เนี่ย เพชรก็จะติดขึ้นมาในทันทีนะ ไม่ต้องโหลดช้าเหมือนของพี่อะของพี่โดดไป 10 นาที 5 นาทีอะไรอย่างเงี้ย ช้ามากๆนะของพี่ แต่ของยูโดคือกด confirm คือติดปั๊บเลยเพื่อนๆ โอ้โห โคตรโหด 70,000เพชรเบาๆอ่ะเพื่อนๆ แต่เสียดายไม่ถึงแสนเพชรพี่อยากได้แสนเพชรนะครับ บอกไว้ก่อนนะ โปรนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆกดใช้แล้วนะ 70,000เพชรสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เหมือนเป็นการ run เจาะระบบเอาเพชรมาให้แล้วก็หลีกโปรแกรมนะครับ ถ้าทำบ่อยๆนะเพื่อนๆอาจจะโดนแบนได้นะครับ แต่ครั้งนี้ไม่โดนแบนนะ เพื่อนๆอย่าทำบ่อยนะครับ นี่คือคำเตือนจากเพชรฮอร์ไอนั่นเอง <laughs> โอเค 70,000เพชรเนี่ยเอาไปทำอะไรดีหนออ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อนะว่า 70,000เพชรเอ้ยเพชรลมหรือเปล่า ได้จริงอัปเปล่า เป็นแค่ตัวเลขอัปเปล่า เดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาซื้อให้เพื่อนๆเบิ่งเลยนะคลิปหน้า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับจ้าจ้า